เช้าๆแบบนี้นึกถึงตอนกลับเมืองไทย ออกเดินแต่เช้า ออกเดินไปตามซอยนั้นซอยนี้แล้วก็เก็บดอกอัญชันไงคะ เจออัญชันก็เก็บ ส่วนมากจะเป็นอัญชัน พอเดินไปก็ไปเจอมะเขือพวง ไปเจอผักบุ้ง คือเจอผักที่กินได้ก็เก็บนะคะ บรรยากาศเหมือนความเย็นเหมือนตอนนี้เลย แต่พอเดินไปนานๆ มันร้อนยิ่งแปดโมงเก้าโมงโอ้โหร้อนมากนะที่บ้านเรา ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะได้กลิ่นน้ำ เมื่อไหร่เนาะจะกลับมาเป็นปกติ คือเมื่อก่อนเนี่ยยังออกมาข้างล่างเสร็จแล้วขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ยังไม่ต้องถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดยังไม่ต้องรีบอาบน้ำค่ะ คือนั่งพักก่อน แต่ทุกวันนี้มันไม่ได้ ขึ้นไปถึงปุ๊บ ต้องซักหมดเลย แล้วก็ต้องรีบอาบน้ำสระผม แล้วลองคิดดูฮะ ลงมาทุกวันน่ะ ถ้าลงมาทุกวัน แล้วต้องทำแบบนั้นน่ะ มันมันไม่ไหวจริงๆนะคะ ยิ่งเมื่อก่อนเนี่ยนึกอยากจะลงมาเดินตอนไหนก็มา ทุกวันนี้มันไม่ได้ เพราะลงมาแล้วก็ต้องไปทำความสะอาดแบบนั้น ยุ่งยากนะ ฟังเหมือนไม่ยุ่งยากแต่จริงๆแล้วยุ่งมากยุ่งยากจริงๆ เมื่อกี้ผ่านมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ส่วนตรงที่ไปพาไปดูเห็ดถั่ว ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเอ็กซ์ไซส์อยู่ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งจูงหมา แล้วนอกจากนั้นก็มีพวกพวกพ่อค้าที่ขายขายของตอนเช้า ถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนกับที่มาวางพวกหมูปิ้งข้าวเหนียวตอนเช้าๆนะคะ พวกนี้เขาจะเอามาขายเพราะว่ามันจะมีทั้งพวกคนงาน เพราะว่าอย่างที่เห็นเห็นเห็นไหมคะ ที่ยังสร้างอพาร์ตเมนต์อีกสองสามสี่ตึกค่ะ มันจะมีพวกคนมาทำงานก่อสร้างน่ะ แต่ก่อสร้างที่นี่รายได้เขาดีนะ ฟังว่าก่อสร้างเนี่ยไม่ใช่ว่ารายได้น้อย พวกนี้รายได้ดีค่ะ อย่างเหมือนกับที่เล่าให้ฟังมีสามีคนที่รู้จัก แต่เป็นคนอเมริกันนะคะ เขาเป็นช่างซ่อมลิฟต์ ขนาดซื้ออพาร์ตเมนต์ได้ ซื้ออพาร์ตเมนต์ได้ราคาเป็นหลายแสนน่ะ ถึงได้บอกเวลาลิฟต์เสียเห็นคนที่ไปซ่อม อ้อ ผู้หญิงสองคนนั้น สังเกตให้ดีๆนะคะ ที่เดินไปนั้น เขามาเดินทุกเช้าเลย แสดงว่าหนาวแค่ไหนก็ไม่เว้น ตั้งแต่ไม่มีเห็ดถั่วจะไม่ได้ลงไป จะไม่ลงมาเดินเช้าๆ ก็เลยไม่เจอผู้หญิงสองคนนั้น คล้ายๆฝาแฝดค่ะ รูปร่างพอๆกันแล้วหน้าตาคล้ายกัน เออ แสดงว่าเข้ามาเดินเป็นประจำเลย เมื่อก่อนตรงใน park เนี่ยมันจะมีกล้องที่หยอดเหรียญเพื่อให้ส่องดูฝั่งนู้นน่ะ ทุกวันนี้เขาเอาออกหมดเลย เขาเอาออกหมดไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรไม่รู้จริงๆค่ะ สดชื่น อากาศสดชื่นจริงๆได้กลิ่นน้ำนะ ตั้งแต่เก็บผักชีลาวมา ว่าจะเก็บใบเขี้ยวสิงโตนะคะ เอาไปแกงแทนใบขี้เหล็ก เพราะตอนนี้ผักกาดหอมป่าไม่มีแล้ว มีแต่แก่แก่ชนิดที่ที่ไม่น่ากินเป็นแก่เหี่ยวๆเหลืองๆแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นแต่ดอก มันเอาไปแกงไม่ได้ หาแดนเดไลออนไม่เจอพอที่จะเก็บไปแกงเลย มันมีอยู่ไม่มากค่ะ อุ้ยหอมจังเลย หอมหอมน้ำเนี่ย คราวนี้ก็จะเดินไปเก็บใบพลูคาวแล้วนะคะว่าไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่ไหม เคยลงมาดูสองครั้งแล้วเขาถอนทิ้งหมดค่ะ คราวนี้จะไปเก็บละ ไม่ได้กินพลูคาวมานานละ ดูค่ะ เนี่ยเขาถอนเนี่ยเกิดมาแค่ใบเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ ติดดินแบบเนี้ย แล้วดูเขี้ยวสิงโต ก็มีอยู่แค่เนี้ย เล็ม อันนี้ผักเสี้ยนนะคะ แต่เป็นผักเสี้ยนชนิดที่ไม่มีดอก เล็มเอาอยู่ตรงนี้เออไม่ใช่เออใช่นี่มันต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ลืมผัวนะคะ เป็นวัชพืช เหมือนต้นนั้นเลยอ่ะ เหมือนต้นตุ๊กแกน่ะ ปีนี้ฝนแรง ตอนต้นปีแหมทำเป็นเหมือนกับฝนจะดีดีนะคะ ที่ไหนได้ บางทีสองเดือนยังไม่ตกเลย เยอะนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเยอะ นี่ใบนี้ใบใหญ่ ต้นไม้นี้เขาจะขึ้นแข่งกันจริงๆด้วย อย่างถ้าหากมีต้นพวกเนี้ย ใบใบผักจะสวย นี่ไง เห็นไหมล่ะ ใบจะงาม นู่นน่ะ โอ้ ได้กลิ่นคาวมาแล้ว ไหน นู่นนะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะนะ ต้นเล็กๆก็ดูสิเนี่ย นู่นนะคะ เนี่ย เนี่ย ถอนไปก็ไม่มีทางกำจัดได้หรอก เอาไปปลูก เอาไปปลูกน่ะตาย ตอนแรกน่ะงามงามค่ะ แล้วทำไมตายก็ไม่รู้ โอ้ย คาวมากเลย อุ้ยอันนี้เกิดมาอีกแล้วค่ะ กระเทียมนี่ไง เกิดมาอีกแล้ว แสดงว่ากระเทียมเนี่ย หรือพวกหอมป่าก็เหมือนกัน แบบเนี้ย พออากาศเย็นเขาจะเกิดขึ้นมาอีกค่ะ มีไหม มีไหม ไม่ได้ลามมาไกลถึงตรงนี้ ไม่ลามมาไกลถึงตรงนี้ค่ะ โอ้ ลืม ลืมดูบนนี้ นี่ไงคะ เนี่ย อยู่บนเนี้ย นั่นน่ะ งาม ใบใหญ่ด้วย ใบใหญ่ดี ตรงนี้อีกเนี่ย คาดการผิด ว่าพี่ที่เดินป่าด้วยกัน จะขับรถมา มาเอาเห็ด เห็ดเห็นที่เก็บมาเยอะๆเมื่อวานค่ะ <laughs> ผิดคาด เพราะพี่เขาก็ไปเจอ แล้ววันนี้พี่เขาก็จะไปเดินหาไงคะ โอ้ยหล่น งามจังเลยเนี่ย นี่ หล่นออกจากมือ ไปไหนอะ ไม่ทิ้งนะคะ หล่นก็ตามเก็บ นี่ไง อยู่ในนี้ก็มี นี่ ออกไปแล้ว มันสายแล้ว สว่างแล้วค่ะ เดี๋ยวคนที่รู้จักพลูคาวเขารู้ เขาจะมาแย่งเก็บค่ะ ต้นแม่ไก่น้อยเกิดมาอีกแล้วเนี่ยค่ะ เออ เกิดมาอีกแล้ว มันเป็นพืชที่ชอบอากาศเย็นนะคะ นี่ มันจะมีอยู่สองแบบ นี่ โอ้ เกิดมาอีก ลืมผัวเกิดมาอีกแล้วค่ะ อุ้ย พออากาศเย็นเกิดมาอีก งามด้วยนะนั่นน่ะค่ะ ตรงนั้นน่ะ เยอะเลย อู้ นี่ไงคะ เขาเกิดมาอีกเป็นรอบที่สองจริงๆ ต้องรีบเก็บก่อนที่จะแก่ มิน่าล่ะปีที่แล้วที่หลงป่าน่ะ ที่หลงทางในป่าแล้วเดินไปเจอ หอมป่าอยู่ริมทางเยอะๆค่ะ ที่ไหนได้ อ๋อ พออากาศเย็นเขาก็เกิดมาอีก จะเป็นกลิ่นทั้งกระเทียมแล้วก็ ทั้งใบกระเทียมและใบหอมปนกัน อุ้ยหอม หอมจังเลย ลมแรงมาก ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงพูดหรือเปล่าค่ะ ต้องเก็บ เจอต้นไหนต้องรีบเก็บ ก่อนที่เขาจะแก่ อ๋อ เอามือนี้บ้าง เนี่ยดอกเนี้ย มันจะเป็นกลิ่นคล้ายกับชะพลู ดอกสีชมพูเนี่ยค่ะ เก็บไปเท่านี้ก่อนค่ะ กำลังเกิดมาเยอะเลย